สนับสนุนโดยยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
เกษตรมีดีมาแล้วค่ะ เราพาคุณผู้ชมมาที่สวนเพาะรัก หมู่ที่ 9 ตำบลอุดมทรัพย์ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา โดยมีคุณณัฐพล โพธิศิลานนท์หรือลุงเล็กเป็นเจ้าของสวน สวนเพาะรักแห่งนี้ลุงเล็กได้มีการปลูกต้นมัลเบอรี่อยู่หลายสายพันธุ์ มีทั้งต้นที่ดก และต้นที่กำลังเขียว รอเวลาสุกเต็มที่พร้อมรับประทาน ลุงเล็กเล่าให้ฟังค่ะว่ามัลเบอรี่เป็นพืชที่ปลูกง่าย ไม่ต้องใช้สารเคมีอะไรเลย ดูแลก็ง่าย เกษตรกรปลูกได้โดยใช้ต้นทุนต่ำ เป็นพืชเศรษฐกิจใหม่มาแรง ในส่วนของการตอนกิ่งขยายพันธุ์ก็ง่าย ใช้ตุ้มตอนที่ทำมาจากขุยมะพร้าวแช่น้ำ เลือกกิ่งที่แก่แล้วสีน้ำตาล เอาเปลือกออก ทาด้วยยาเร่งราก จากนั้นให้ห่อฟอยล์เพื่อหลอกพืชว่าอยู่ใต้ดิน เพียงเท่านี้ก็รอเวลารากขึ้นเลยค่ะ
มัลเบอรี่นะครับเป็นพืชที่ปลูกง่ายมากๆพอๆกับมะเดื่อฝรั่งก็คือเราไม่ต้องใช้สารเคมีอะไรเลยนะครับก็สามารถติดดอกออกผลได้เองครับ ที่สำคัญคือผลของเขานะฮะ สามารถที่จะไปแปรรูปได้สารพัดเลยตั้งแต่การ แปรรูปทำแยมทำไวน์ทำไอศกรีมทำน้ำปั่นทำสมูทตี้ ตากแห้งอบแห้งแถมยังใบนะฮะใบเรายังสามารถไปทำชาใบหม่อน ใบชามัลเบอรี่ได้ครับมัลเบอรี่ตัวนี้นะฮะเป็นพืชที่แปลกใหม่เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ซึ่งเกษตรกรนะครับสามารถปลูกง่ายโดยใช้ต้นทุนต่ำ ปลูกครั้งเดียวนะครับ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ถึงลูกหลานที่สำคัญคือไม่ต้องใช้สารเคมีอะไรในการดูแลเขาเลย แล้วเขาขายได้ทุกส่วนของต้นนะครับเริ่มตั้งแต่กิ่ง ใบหรือผลผลิต นี่เราก็แปรรูปได้อย่างที่ผมได้เกริ่นนำเมื่อกี้นะครับทั้งแยมทั้งไวน์ทั้งไอศกรีมทั้งสารพัดเลยครับที่สำคัญคือประโยชน์มากมายมหาศาลเป็นพืชที่มีวิตามินซีสูงนะครับ
ผลของมัลเบอรี่สามารถทานได้ทั้งแบบสด และก็นำไปแปรรูปได้หลากหลายเมนูที่น่าสนใจ และน่าชิมมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแยมมัลเบอรี่ น้ำมัลเบอรี่ ไอศครีมมัลเบอรี่ ส่วนใบก็สามารถนำมาทำชาใบหม่อน ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่น รสชาติดีมีประโยชน์ ซึ่งเกษตรกรที่สนใจสามารถสั่งซื้อกิ่งพันธุ์ได้ที่เพจ Facebook สวนเพาะรักวังน้ำเขียวค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว รายการเกษตรมีดีต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะมัลเบอรี่นะคะนอกจากจะเป็น ผลไม้นะคะเป็นพืชผลทางด้านการเกษตรที่สร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับเกษตรกรไทยแล้ว แต่ว่ามัลเบอรี่ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายมากมายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในคุณประโยชน์ที่ถูกนำมาบรรจุไว้นะคะในผลิตภัณฑ์ของ Q7 Complex พูดแบบนี้แล้วหลายท่านสงสัยนะคะว่า Q7 Complex คืออะไรค่ะ วันนี้เราจะไปหาคำตอบกันนะคะ รายการของเราได้รับเกียรตินะคะจากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ ดร.กำพลภูผาวัฒนากิจค่ะ นักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญทางด้านธรรมชาติบำบัด และโภชนะเภสัชมาร่วมพูดคุยในรายการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
ค่ะ
ะ
ครับ
วันนี้นะคะหลายท่านเห็นแล้วมัลเบอรี่มีประโยชน์นะคะแต่หลายคนบอกเอ๊ะอยากรู้จัก
ครับ
Q7 คืออะไร อยากให้ดร.เล่าให้ฟังสักนิดได้ไหมคะ Q7 Complex คืออะไรคะ
Q7 Complex นะครับก็คืออาหารเสริมนะครับที่ทางงานวิจัยของเราเนี่ยได้คิดค้นขึ้นมานะครับ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยมาตอบสนองของโจทย์ในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งตอนนี้เรามีสภาวะอะไรเกิดขึ้นก็คือสภาวะของโรคติดต่อ
ค่ะ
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 นะครับซึ่งเรารู้กันแล้วทั้งทุกอย่างทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคมทั้งทุกอย่างโดนกระทบไปหมดนะครับ
อืม
ค่ะ
ส่วน Q7 Complex เนี่ยจะมาแก้ปัญหาตรงนี้ได้ในระดับสูงเลย
ค่ะ
นะครับผมQ7 Complex เนี่ยเรา เพิ่มภูมิให้กับร่างกายได้อย่างดีนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่เรา ให้ความสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าสภาวะที่ภูมิตกหรือว่าภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับใน สภาวะปัจจุบันเนี่ยทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บและก็ติดโรคได้ง่ายขึ้นครับ
ค่ะ
ค่ะเหมือนเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลเรื่องสุขภาพ
ผม สุขภาพด้วยจริงๆเนี่ยสามารถรับประทานได้ทุกวันแม้กระทั่งคุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับเพราะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยก็จะมีทั้งวิตามินแล้วก็เกลือแร่แล้วก็สารอาหารอื่นๆที่จำเป็นในร่างกายของเราด้วยที่เราต้องใช้ครับผม
ค่ะ โอ้โฮเรียกว่ามีสารสกัดอยู่เยอะมากๆเลย
ค่ะ
เยอะครับ
อย่างกรณีถ้าเป็นมัลเบอร์รีล่ะคะได้นำสารสำคัญอะไรมาบรรจุไว้ใน Q7 Complex บ้าง
อ่า มัลเบอร์รี่เนี่ยเป็น ผลไม้ที่มีคุณค่าสูงมากๆนะครับหลายๆอย่างมากๆที่อยู่ในมัลเบอร์รี่ที่ถ้าคุณรับประทานอยู่เป็นประจำเป็นทุกวันเนี่ยคุณก็จะห่างไกลโรคได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
อ๋อ
ภูมิคุ้มกันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มัลเบอร์รี่ให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มัลเบอร์รี่เนี่ยมีจุดเด่นอยู่2อย่างนะครับที่เราเอามาบรรจุในQ7 Complex เนี่ยก็คือมัลเบอร์รี่เนี่ยให้วิตามินซีที่สูงมาก
ค่ะ
นะครับอย่างที่รู้กันเขาบอกว่าถ้าคุณเป็นหวัดหรือรู้สึกเป็นรู้สึกว่าอ่อนแอติดหวัดง่ายเนี่ยสิ่งแรกที่คุณควรจะคิดถึงคืออะไรคือวิตามินซี
อืม ค่ะ
นะครับมัลเบอรี่เนี่ยมีวิตามินซีที่สูงมากๆนะครับอีกอันหนึงที่มัลเบอรี่มีก็คือตัว
อืมค่ะ
iron ที่สูง
ค่ะ
ธาตุ iron คือธาตุเหล็กตัวนี้นะครับ
ตัวนี้มันช่วยอะไรยังไงคะ
มันจริงๆเนี่ยถ้ารู้ผู้หญิงเนี่ยจำเป็นมากๆเพราะผู้หญิงเนี่ยมีประจำเดือนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
iron ที่ช่วยเสริมสร้างเกี่ยวกับระบบเลือด นะครับโดยเฉพาะเม็ดเลือดแดง นะครับผมทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยสามารถเอาออกซิเจนเนี่ย
อืม
carry นะครับหรือว่านำออกซิเจนเนี่ยเข้าสู่เซลล์ต่างๆในร่างกายได้ดีขึ้นและได้มากขึ้นนะครับเมื่อเซลล์ต่างๆเนี่ยได้รับออกซิเจนได้อย่างทั่วถึงและก็ปริมาณเพียงพอเนี่ยภูมิคุ้มกันก็จะดีโครงสร้างของเซลล์ก็จะดีโครงสร้างของเลือดก็จะดีการผลิตเลือดก็จะดีร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับคราวนี้เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่าการชะลอวัยเนี่ยก็จะเกิดขึ้นด้วยนะครับจาก
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้
ค่ะ
โอ้
ดังนั้นเนี่ยนี่คือเขาเรียกว่าสารสกัด2ตัวที่เด่นๆของมัลเบอร์รี
มัลเบอรี่ครับ
ที่ถูกนำมาบรรจุไว้คือถ้าจะให้เราไปทานผลสดทุกวันมันคงเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่
ค่ะ
ถ้าจริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าการที่อาหารเสริมนำมาเนี่ยการที่เราดึงออกมา
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ปริมาณจำเป็นและเพียงพอนะครับอีกอันหนึ่งที่อาหารเสริมเนี่ยสามารถทำได้เขาเรียก
ค่ะ ค่ะ
targeting
ค่ะ
ค่ะ
targeting ก็คือนำตัวสารอาหารพวกนี้ไปสู่อวัยวะหรือว่าระบบที่ต้องการจริงๆ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเรากินเป็นอาหารมันก็จะลอยอยู่ในระบบ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดเรามีระบบที่เราเรียกว่า
อืม
cell matrix นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันจะไปชี้จุดเลยว่าคุณไปจุดนี้ไปซ่อมอะไรไปทำอะไรนะครับก็จะได้ตรงจุดมากกว่า
ค่ะ
อื
ค่ะนะคะ
ครับผม
ม
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านนะคะฟังแล้วน้องมุ้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าสนใจทำยังไงได้บ้างค่ะ
อ้อ นี่เลยค่ะใครที่สนใจนะคะ Q7 Complex นะคะง่ายๆเลยนะคะสามารถที่จะเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ Q7 Complex TH หรือว่า Call Center นะคะโทรไปสอบถามข้อมูลได้ 021131188 ค่ะ
ค่ะบอกช่องทางไปแล้วขออนุญาตถามอีกสักคำถามได้ไหมคะคนที่เหมาะจะทานหรือว่าทานได้
ครับผม
Q7 Complex ทานได้ในคนตั้งแต่แบบช่วงอายุไหนยังไงหรือเหมาะกับใครบ้างคะ
ก็จริงๆเหมาะกับทุกคนนะ
ค่ะ
เหมาะกับทุกคนปริมาณเนี่ยก็แล้วแต่ว่าอายุนะครับแล้วก็ความจำเป็นแล้วก็สภาวะของร่างกายนะครับผม
ค่ะ
ตามที่กฎหมายอย.ออกมาก็
ค่ะ
เด็กที่อายุต่ำกว่า12แล้วก็ผู้สตรีมีครรภ์ก็อาจจะต้องปรึกษาแพทย์อย่างใกล้ชิดก่อนรับประทานนะครับแต่
ค่ะ
อืม
ว่า
ค่ะ
ในทุกเพศทุกวัย
ค่ะ
Q7 Complex มีประโยชน์สำหรับทุกคนครับผม
ค่ะนะคะใครสนใจนะคะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่น้องมุ้ยให้ช่องทางไปแล้วย้ำอีกสักครั้งนะคะ
ค่ะ
Call Center 02 113 1188 Q7 Complex นะคะผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพของเรานะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะดร.กำพลภูผาวัฒนากิจนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นนักวิจัยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านธรรมชาติบำบัดและโภชนะเภสัชที่มาให้ความรู้กับเราวันนี้นะคะวันนี้ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่
ครับผม
ะ
ะ
ยินดีครับ